สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ คดีแตงโมเสร็จสิ้นแล้ว ทนายเดชา เผยสำนวนคดีแตงโมเสร็จสิ้นแล้ว ลั่นทนายดังแถลงไปก็ไร้ความหมาย เป็นเวลากว่า1 เดือนสำหรับคดีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดา ที่สังคมต่างจับจ้องว่าจะจบลงอย่างไร และเรื่องไม่ชอบมาพากลที่สังคมตั้งข้อสังเกตและข้อสงสัย ซึ่งล่าสุดนั้นทนายเดชา ทนายความของแม่แตงโม ที่ได้จ้างให้มาดูแลคดีความของลูกสาว ได้โพสต์ผ่านทาง Facebook ทนายคลายทุกข์ โดยมีใจความว่าสำนวนการสอบสวนของคดีแตงโมเสร็จสิ้นแล้ว อัจฉริยะแถลงข่าววันนี้ก็ไม่มีความหมาย เพราะไม่มีการนำข้อมูลเข้าสู่สำนวน และไม่มีหลักฐานใหม่ #มันจบแล้วครับ เลิกหิวแสงเถอะ ตากผ้าไม่แห้งแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า พร้อมกับบอกใต้โพสต์ด้วยว่า ขอแสดงความเห็นด้วยความสุภาพไม่เช่นนั้นอาจติดคุกได้ พยานหลักฐานของพนักงานสอบสวนมีครบถ้วนหมดแล้ว ไม่มีหลักฐานใหม่ตามที่นายอัจฉริยะกล่าวอ้าง ต้องมีสติในการเสพข้อมูลข่าวสารนะครับ และการจะรับฟังข้อมูลข่าวสารจะต้องรับฟังจากคนที่มีส่วนได้ส่วนเสีย ไม่ใช่ฟังจากบุคคลที่ไม่ได้เกี่ยวข้องในคดี งานนี้ชาวเน็ตก็ได้แห่เข้ามาคอมเมนต์อย่างถล่มทลาย อย่างไรก็ตาม ขอให้ทุกคนรอฟังการแถลงการปิดคดีว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ขอขอบคุณข่าวจากที่นี่ .com ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ